เห็นคุณค่าของอาชีพนี้ค่ะ
วิธีการ
วิธีการของเราก็คือ จะจัด กระบวนการทำแปลงสาธิต ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือลูกชาวนา ลูกเกษตรกร ที่ถูกพ่อแม่ผลักไสให้ไม่ให้มาทำนาค่ะ ก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมาย แล้วเราก็จัดทำแปลงสาธิตเพื่อให้กระบวนการต่างๆ ได้ซึมซับเข้าสู่จิตใจของเด็กค่ะ
เมื่อกี้คนไหนเป็นคนพูดนะครับท่อนตรงนี้ อ๋อพูดตอนต้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ชัดแล้วเมื่อกี้กราฟสุดท้ายนี่คือเป็นผลหรือว่าเป็นปัญหานะครับ
เป็นปัญหาค่ะ
อ๋อเป็นปัญหาโอเค
ผลเราตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นดำเนินการค่ะ
โอเค ก็ ในแง่ presentation แล้วกันนะครับก็ เหมือนเรียงลำดับแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนต้นคือจริงๆพี่ชอบนะที่เป็นรูปน้อยๆแล้วก็พูดประกอบแต่ว่ามันอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าในคนหนึ่งเราพูดอย่างเมื่อกี้น้องพูดหลายเรื่องมาก พูดถึงปัญหาแล้วก็พูดถึงชื่อโครงการเราพูดถึงวิธีการ นะครับก็คือในโลกของความเป็นจริงผู้บริหารทุกคนก็เป็นมนุษย์แล้วเราก็จะไป present กี่โครงการ8โครงการใช่ไหมครับเขาไม่ได้มีสมาธิฟังคุณตลอด นะครับคุณต้องรีบรีบตั้งแต่ต้นๆเลยรีบดึงความสนใจเข้ามาให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงแค่ชาวนามีปัญหาเนี่ยทุกคนรู้ว่าชาวนามีปัญหา นะครับแต่ถ้าเรามีสถิติบางอย่างน่าสนใจอันนี้อาจจะดึงขึ้นมาเลยก็ได้เราจะมีปัญหาไว้แล้วไงต่อ เราก็บอกว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนอย่างชาวนาตอนแรกเราบอกว่า มีปัญหาเป็นรูป ชาวนาสวยๆใช่ไหมครับเราบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นศตวรรษที่21ก็เปลี่ยนรูปให้เป็นศตวรรษที่21นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มฟุ้งไปเรื่อยๆแล้ว คือ สำคัญที่สุดที่ผมสมมติเมื่อกี้นึกภาพตัวเองสมมติเป็นผู้บริหารคืออยากรู้ว่าเหมือนเมื่อกี้ท่านมีคนถามไปอยากรู้ว่าได้เงินจะเอาไปทำอะไรนะครับเมื่อกี้เรา ที่พี่ต้องถามเพราะพี่ฟังไม่ออกว่าโครงการของเราคืออะไรแล้วก็อีกอันนึงเลยก็ที่อยากให้ตอบและเพิ่มเข้าไปก็คือว่า ทำไมถึงต้องเป็นคุณ นะฮะ
อันนี้สามารถตอบได้ว่า
ครับตอบได้เลยครับอยากให้ตอบ
เพราะพวกหนูคือลูกชาวนาค่ะ
ครับ นี่แหละครับคือ ทุกคนคิดโครงการได้แต่ว่าทำไมต้องเป็นคุณอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ หลายๆทีมอาจจะไม่ได้พูดถึงสมัยพี่ทำพี่ก็ไม่ได้พูดถึงแต่พอพี่จบมาแล้วพี่เรียนรู้ว่า ทีมเรามันดียังไงเนี่ยเป็นความสำคัญมากแม้ไม่ใช่แค่มหาลัยเราเป็นลูกชาวนาคนไหนเป็นทำอะไรแล้วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้น มันเหมือนแบบเราเรียนรู้จากสิ่งนั้นเราเห็นมันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเรามีเงิน เราขาดแค่ ถ้าเกิดเป็นเนี้ยเราขอทุนเราขาดแค่ทุนตรงเนี้ย เรามีโครงการตรงนี้ที่มันแก้ปัญหาได้แน่ๆ นะครับแล้วก็ไปท่องมาให้คล่องๆเราจะได้รู้สึกว่า เราอยากทำมันจริงๆนะฮะตอนนี้รู้สึกเราประมาทไปนิดนึงห้ามประมาทนะต้องแบบอยากฟังแล้วแบบอยากทำมาก
เป็นคำถามนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณเข้าไปทำโครงการชาวนาศตวรรษที่ 21 นะฮะทีนี้ กับความยั่งยืนของโครงการเนี่ยฮะคิดว่าถ้าน้องๆทั้ง 5 คนเนี่ยฮะออกจากพื้นที่ไปแล้ว คิดว่าโครงการนี้จะยั่งยืนหรือเปล่า เขาจะทำกันต่อไหมด้วยตัวเอง อันนี้เป็นคำถามว่าคุณมี thinking ไง
ด้วยตัวเองนะคะคือในแผน
คือรันเขาจะรันต่อกันไปไหม
ค่ะในแผนระยะต่อไปค่ะที่ น้องผู้ได้พูดเมื่อกี้หนูสรุปให้ฟังคร่าวๆว่าเราจะ นำ ชาวนาศตวรรษที่ 21 เนี้ยค่ะเป็นหนึ่งในบทเรียนของ วิชาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งทุกมในราชมงคลจะต้องเรียนค่ะแล้วก็มีหน่วยกิตอันนี้จะบรรจุในหลักสูตรและเราก็จะเอา วิชานี้ค่ะวิชาการทำนาลงบรรจุในหลักสูตรซึ่งจะมีนักศึกษาทุกปีที่ต้องเรียนรู้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ จะไปติดต่อพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อเป็น แปลงทดลองการทำนาของชาวนาศตวรรษที่ 21 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
นี่ในมุมของด้วยความที่พี่เป็น PR นะฮะ มันมีคอนเทนต์เกิดขึ้นละที่คุณไปปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กๆ ทีนี้ คิดว่าน้องๆมีวิธีที่จะ springboard คอนเทนต์ตรงนี้ ออกไปให้กับผู้ใหญ่หรือสะท้อนภาพให้กับผู้ใหญ่ จนเขาเกิดจิตสำนึกยังไง มีแผน PR ตรงนี้ยังไง
เราจะจัดเวที พูดคุยค่ะสนทนากับชาวบ้านคล้ายๆเป็นการ เสวนากับชาวบ้านว่าเราเป็นพลังนักศึกษาเราเป็นพลังของลูกชาวนาและเราต้องการจะทำอะไร ตอนนี้ชาวบ้านที่เราไปกลุ่มเป้าหมายนะคะที่ไปถึงพื้นที่เขาก็เริ่มเห็นแนวทางแล้วว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ผลงานเราไปถึงไหนถึงไหนเขาก็จะติดตามตลอดเพราะว่านาก็อยู่ข้างๆกับนาของเขาอะค่ะ
ตั้งเป้าไว้ยังไงจ้าว่าอีก 3 ปีข้างหน้าเมื่อกี้พี่เห็นกราฟตัวสุดท้ายที่บอกว่ามันแบบว่าค่อนข้างจะเป็นแบบว่า downward trend มาก น้องๆตั้งเป้าไว้ยังไงอีก 3 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
จะต้องเกิดชาวนารุ่นใหม่จะต้องเกิดชาวนาศตวรรษที่ 21 ชาวนาศตวรรษที่ 21 ก็คือเป็นชาวนาที่เข้าถึงเทคโนโลยีค่ะเป็นชาวนาที่สามารถใช้เทคโนโลยีอย่างฉลาดและเข้ามา พัฒนาการเกษตรของประเทศไทยให้ยั่งยืนค่ะ
พอจะเป็น อะไรที่จับต้องเป็นตัวเลขให้พี่นิดนึงได้ไหม กี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าความมั่นใจ
ตอนนี้มันเหลือน้อยมากแค่ขึ้นมาประมาณ 20-30% ก็ถือว่าเป็นขั้นแรกในระดับหนึ่งในการประสบความสำเร็จของโครงการแล้วค่ะเพราะว่าการปลูกจิตสำนึกนี่ มันยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานมากในการวัดผลได้